โทโดรักผมมาก กับไอดีนี้ แต่ตอนใช้เพชรเปิดเสือกไม่มา มามาตอนที่แบบ นะ เอ้ยโทจิไม่ใช่โทจิดิยูจิ วิ่งมาดิ ต้องการ damage สีเหลืองโว้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของกูเซ็นตัวละครตัวละครตัวละคร ถอดออก
And I need you. And I miss you.
อีกแล้ว คอนเทนต์ชิบหายเลยไอ้ดีเนี่ย โอ้ เหนื่อยใจ มันเป็นไปได้เหรอวะแชท เราชมมันเยอะไปเหรอ นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นโทโดอีกแล้ว What เป็นไปได้ยังไง ดูตัวล่าสุดก็โทโด คำพรพูดปุ๊บมาเลย ดูประวัติกาชาตัวล่าสุดก็โทโดก่อนหน้านี้ก็โทโด ถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้โทโดออกอีกไม่ใช่แล้ว วาจาคำสาป ตบปากก่อนตบปากก่อน ปุ๊บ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  ไปอย่างรวดเร็วไม่มีตัวละครลุงอืม คำพูดที่เขียนว่ายูจิจริง
俺の術式は
ใช่แต่ว่าพอเสียงมันมาน่ะ
サポート。まずは私らから一本。
ผมจำเสียงมันได้แม่นเลยโทโดกับ โดบาระเนี่ย ตัวละครที่ในเรื่องชอบทั้งคู่นะแต่ในเกมมันไม่ได้ นะ โอเคแล้วก็มาเกลือ เพราะพี่คือ brother ของโทโดยังไงล่ะ โอ้ my brother ถ้าใบนี้ได้โทโดอีกไม่ใช่แล้วพูดจริง มันไม่ใช่แล้ว โอ้ ตัวละครเออ
完璧も理
โดนมาละก็พูดไปเมื่อกี้
答える義務がどこにある。
สองตัว สองตัวนี้ ผมชอบมากๆในเรื่อง
たまには連携も意識しないとね。
แต่ไม่ต้องมาในเกม กลายเป็นไอดีมีมใช่ไอดีมีมโดยสมบูรณ์ เริ่มจากความรักที่มีให้ยูตะ ปึ๊บอ่า มันมาอีกรอบได้มันมาอีกรอบได้ ต้องการ damage สีเหลืองมากๆ จริงจังนะเนี่ย เราต้องการ damage สีเหลืองจริงๆนะเกม เออเกลือไป นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน